สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:50 น.นะคะกำลังจะ1 ทุ่มนั่นเองนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ แต่ยังพอมีแสงสว่างนิดหน่อยนะคะ แต่แสงสว่างที่มากกว่าแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะมืดนั่นก็คือแสงไฟประดับที่สวนของรักจังค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นไฟประดับที่เป็นสำหรับเสา เขาเรียกว่าเสาตั้งนะคะ เป็นเสาต้นเตี้ยๆนะคะ ซึ่งเขาจะมีดอกไฟเล็กๆกระจายรอบแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะระยิบระยับนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จริงๆรักจังสั่งแบบนี้มานะคะ3ต้นด้วยกันแต่เผอิญว่าตัวเอง <laughs> เขาเรียกว่าอุบัติเหตุในการแกะ ไฟออกมานะคะ ก็เลยทำให้1ชุดเสียหายไปนิดนึงด้วยตัวของตัวรักเอกจังเองนะคะ แต่ที่เขาให้มาคือสมบูรณ์แบบนะคะ ก็ใช้ได้2ต้นด้วยกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าสวยงามแล้วเชื่อไหมคะทุกคน2เสาเนี่ยเขาสว่างตั้งแต่เนี่ยค่ะ ตั้งแต่5 โมงเย็นเขาเรียกว่าพระอาทิตย์เริ่มมืดเขาจะสว่างทันทีเลยนะคะ แล้วเขาสว่างนานกว่าซุ้มโค้งด้านหลังค่ะ ทุกคนเห็นซุ้มโค้งด้านหลังใช่ไหมคะที่รักจัง ประดับไว้นั่นก็คือเขาสว่างเหมือนกัน แต่ว่าเขาสู้2ต้นเล็กๆนี้ไม่ได้ เชื่อไหม2ต้นเล็กๆเนี่ยสว่างจนถึง7 โมงเช้าเลยทีเดียว ได้ยินเสียงประกอบฉากไหมคะ คือน้องหมาน้องสามี3ตัวนะคะเขาได้ยินเสียงอะไรผ่านหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะร้องแบบนี้แหละค่ะทุกคนเห่าสิไม่ใช่ร้องเขาจะเห่านะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากเห่าแบบเด็กๆเห่านะคะเขาเรียกว่าเขาจะปกป้องบ้านใครผ่านมาที่สวนเขาก็จะเห่า เรียกว่าถือว่าเป็นเพื่อนนะคะที่ช่วย ดูแล ช่วยดูแลใครไปใครมาบางทีรักจังนั่งอยู่ในบ้านใช่ไหมคะเขาจะเห่ามีคนมาเขาจะเห่าเสียงดังทำให้รักจังได้รู้ว่าอ๋อมีคนมาเพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามีใครมาอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็ช่วยเห่าก่อนนั้นไม่มีน้องนะคะ ก็จะไม่มีเสียงของน้องหมาเห่า <laughs> มีหมาตัวหนึ่งของพ่อนะคะ ที่เลี้ยงไว้เจ้าทานินเขาก็จะชอบตามพ่อไปในสวนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกกลางวันมีน้องหมา3ตัวมาอยู่ก็ไม่เหงาเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้พอดีว่าพูดถึงน้องเพราะว่าน้องมีเสียงแทรกเข้ามาน้องอยากจะเข้าเฟรมใครอยากจะเข้าเฟรมบ้างลูกใครอยากจะเข้าเฟรมมาหาแม่ไหมคะ พูดถึงไฟนะคะ เป็นอะไรที่ประดับสวนนะคะ เพื่อนๆมองเห็นซุ้มด้านหลังใช่ไหมคะคือซุ้มโค้งเป็นทางเดินที่จะเดินไปหลังสวนนะคะ แต่ว่าคือรักจังกำลังประดับไฟประดับอยู่นะคะ แต่งยังไม่เต็มซุ้มเห็นไหมคะยังเหลืออีกตั้งหลายเส้น <laughs> ยังไม่เต็มซุ้มนะคะ กะว่าเดี๋ยวทยอยนะคะทยอยช็อปมานะคะ เพื่อที่รักจังก็เอามาดูค่ะว่าเปรียบเทียบว่าอันไหนจะสว่างอันไหนจะสวยอันไหนจะดูน่าใช้งานน่าเอามาประดับเนาะเพราะจะมีหลากหลายนะคะอย่างซุ้มแรกนะคะ2ซุ้มโค้งที่แรกๆที่รักจัง เอามาติดตั้งก่อนเพื่อนเขาจะ เป็นดาวนะคะ เป็นดาวกับกลมๆนะคะ มีสองลักษณะก็คือมีลักษณะเป็นดาวกับมีลักษณะเป็นไฟกลมๆเล็กๆเอากัดกันอีกแล้วนะคะ ก็จะแต่ว่าสว่างไม่ถึง6 โมงเช้าทุกคนอ๋อจริงๆมีอยู่วันหนึ่งรักจังเดินออกมาประมาณตี 1หรือตี 2เขาดับไปแล้วค่ะทุกคนไม่เหมือนไฟเสาเล็กๆนะคะเห็นเล็กๆแค่นี้นะคะทุกคนรักจังก็ไม่คิดว่าตอนที่รักจังแกะออกมามันจะเป็นไฟตรงไหนมันเล็กเกินไปปรากฏว่าน้องเป็นไฟจริงๆค่ะทุกคนค่ะแล้วสว่างนานมากอันนี้ก็คือประสิทธิภาพของเขาดีมากๆสว่างจนถึง7 โมงเช้าเลยทีเดียวนะคะจนกระทั่งแบบแสงจ้าเข้าถึงแบบไม่มีแสงไฟเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่รักจังก็เลยต้องทดลองนะคะคือจะไม่ซื้อมาหมดทั้งหมดทีเดียวเพราะเราไม่รู้ว่าอันไหนจะใช้ดีอันไหนจะแบบสว่างนานจนถึงเช้าก็เลยได้รู้ว่ามีอันเนี้ยอันเล็กเนี่ยค่ะที่เป็นเสาเล็กๆแค่เนี้ย สว่างจนถึงเช้าส่วนซุ้มที่พูดซุ้มแรกเนี่ยค่ะถึงเที่ยงคืนไม่ถึงอ่ะบางทีก็ไม่ถึงก็ดับไปแล้วนะคะส่วนด้านหลังก็ยังพอสว่างอยู่แต่ว่าจะเป็นไฟละคนลักษณะไฟเล็กกับไฟใหญ่อย่างที่รักจังพูดเป็นดาวเป็นกลมๆใหญ่หน่อยนะคะอันแรกๆเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอันนี้คือจะดวงใหญ่หน่อยแต่หลังๆอยู่ไกลๆนู้นนะคะเป็นดวงเล็กๆที่มีขนาดเดียวกันนะคะราคาก็จะย่อมเยาวกว่าแต่ว่าก็จะสว่างนานกว่าตัวนี้อีกไอ้ตัวนี้แพงแต่สว่างแบบไม่ถึงเช้าอ่ะทุกคนคิดดูเนี่ยแหละค่ะรักจังถึงต้อง ทดลองใช้ก่อนเนาะก็เลยจะไม่ซื้อมาทีเดียวทั้งซุ้มทั้งหมดไงฮะเพราะถ้าเกิดอันไหนที่เราซื้อมาแล้วใช้ทั้งหมดทั้งซุ้มแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพดีพึงพอใจของเราเนาะไม่สว่างถึงเช้าก็จะทำให้เราแบบซื้อมาแล้วก็เสียของเปล่าๆนี่เนี่ยรักจังก็เลยทดลองก็เลยยังไม่เต็มซุ้มตอนนี้กำลังจะเลือกพิจารณาอยู่ว่าจะใช้แบบไหนนะคะเพื่อที่จะให้เต็มซุ้มเป็นไฟประดับยามค่ำคืนสวยงามที่บ้านสวนของรักจังนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบดูมีเสียงน้องหมาแทรกขอบคุณนะคะ